สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ลาวพัฒนาร่วมสามสำนักหลักๆเด้อค่ะเด้อแอดกาแฟดำ อาจารย์ต้อยนำโชค แม่ เอฟ ซี บอออกนามเด้อค่ะเด้อ เรากะสิสรุปลาวพัฒนาทุกเซียนในคลิปนี้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูหน่อยขอขอบคุณ แนวทางลาวพัฒนาทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางให้แอดมินหนูน้อยมาลงทางช่องฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วหนูน้อยฝากคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะคะ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code เด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ท่านแรกแอดกาแฟดำเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาแอดกาแฟดำหลุดเด้อค่ะเด้อเด่นสองรองหก เลขเด่นแอดกาแฟดำหลุดเนาะท่านผู้ชม งวดนี้ งวดนี้แอดกาแฟดำได้เด่นเก้ารองเจ็ดนะคะเลขติดสองสามหกแปด จับคู่มีเก้าสองเก้าสามเก้าหกเก้าแปด เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด สามตัวมีแปดเก้าสองเจ็ดเจ็ดสอง หกเก้าแปดเก้าเก้าสามกันเบิ้ล เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดนะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาของอาจารย์ต้อยท่านผู้ชม อาจารย์ต้อยนำโชคงวดที่ผ่านมาอาจารย์ต้อยหลุดเด้อค่ะเด้อ เหล็กเด่น จับวินหลุดท่านผู้ชม งวดนี้เลขเด่นบนล่างวิ่ง รูดสี่ตัวเดียวนะคะเลขติดห้าหกเจ็ด จับคู่สี่ห้าห้าสี่สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ เลขติดอาจารย์บ่เป็นตะกอดข้อกันมาอีกบ่ท่านผู้ชมห้าหกห้าเจ็ดหกเจ็ด เป็นตะคือบ่ท่านผู้ชม ต่อมาแม่ เอฟ ซี ไม่ออกนามนะคะแม่ เอฟ ซี บ่ออกนามท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ชนปังเลยนะคะเนาะแอดมินหนูหน่อยบ่มีบุญท่านผู้ชม เมื่อวันศุกร์ลืมท่านผู้ชมลืม เลข แม่ เอฟ ซี พิมพ์ฟ้าบ่ได้เนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมา เข้าไปที่สี่สี่สำหรับเลขแม่ เอฟ ซี เป็นเลขลับสามหาง งวดใดที่เป็นวันศุกร์เด้อท่านผู้ชมจะมีหกคู่หกหางกันเบิ้ลไว้นำก็คือ งวดใดเป็นวันศุกร์เอาเลขเด่นของแม่มาจับเบิ้ลเด้อค่ะเด้อ จะได้หกคู่หกหางเฉพาะวันศุกร์เท่านั้นท่านผู้ชม งวดนี้ท่านผู้ชมเลขลับสามหางแม่ เอฟ ซี ได้เด่นสามสองหนึ่ง เห็นบ่ท่านผู้ชม เลขเด่นแม่ เอฟ ซี ยังเด่นสามสองหนึ่งเอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เด่นแม่ เอฟ ซี สามสองหนึ่ง จับคู่มีสามสอง สามหนึ่ง และสองหนึ่งนะคะ พ่อเสียงเงิดเด่นสามกับสี่ไปทางหนูหน่อยอยู่ท่านผู้ชมพ่อเสียงเงิดเด่นสามกับสี่ หนูหน่อยบ่อ่านเด้อค่ะเด้อสิอ่านให้แต่เลขเด่นท่านผู้ชมเพราะว่าหนูหน่อยได้ว่างไปแล้ว ต่อมาของพ่อกมสิบพ่อกมสิบเลขเด่นเพิ่นเดินดีเด้ท่านผู้ชม ชนกับของแม่นางคือหนึ่งกับสอง เลขเด่นพ่อกมสิบหนึ่งศูนย์สอง หลักหน่วยบนล่างหนูหน่อยว่าหลักหน่วยบนล่างของพ่อต้องมีให้เห็นหนึ่งโตหรือว่ากอดข้อกันมาเด้ท่านผู้ชม ช่วงนี้หลักหน่วยของพ่อกมสิบเดินดีเด้อค่ะเด้อระหว่างหนึ่งกับสองนี่ละท่านผู้ชมหนึ่งกับสองนี่ตัวไหนจะมา หนูหน่อยมักหนึ่งเด้อท่านผู้ชม หนูหน่อย สิหลุดหนึ่งบ่ท่านผู้ชม พ่อจอยพ่อจอยได้เด่นศูนย์หนึ่งสองท่านผู้ชมกลับมาแล้วนะคะพ่อจอยหลังจากที่หยุดไป กลับมาพร้อมเลขเกิดกับเลขดับเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางเลขดับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นขอมาหนูหน่อย ขอกับพอมาให้ท่านผู้ชมเลขลุดเลขเข่าพ่อแม่พี่น้องอย่าด่ามาเด้อค่ะเด้อให้เฉพาะคนที่อยากได้ท่านใดที่ไม่อยากได้ก็คือผ่านนะคะ เลขดับไม่มีในกองสลากเด้อท่านผู้ชม พ่อจอยเลขเด่นศูนย์หนึ่งสองดับหน่วยบนคือเก้านะคะดับหน่วยบนคือเก้าดับบนทุกหลักคือสามเด้อท่านผู้ชม แนวทางพ่อจอยนี่งวดที่ผ่านมาของพ่อดับบ่อยู่เด้อท่านผู้ชม งวดนี้ ดับทุกหลักสามอาจจะดับไม่อยู่นะคะ จับเลขดับเป็นเลขเด่นก็ได้เด้อท่านผู้ชม เฮาบ่ได้เป็นผู้หมุนท่านผู้ชม ทุกอย่างก็คือแนวทางนะคะ ต่อมาแม่นางท่านผู้ชมเลขติดศูนย์ห้าหกเก้าเลขวิ่งสองกับสี่ ของแม่นางมองเลขติดกับมองเลขวิ่งนี่เดินดีเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาเลขติดเข่าเลขวิ่งบ่เข่า งวดนี้สิเข่ามองใดท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชมบ่แม่นหนูน้อยวิเคราะห์ผิดบ่มองนี้ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ มองนี้มันมีหาสามแล้วไหมท่านผู้ชมมองนี้หนูน้อยบอกผิดหรือเปล่า มันมันขึ้นสองแต้มไหมท่านผู้ชม หนูน้อยว่าหนูน้อยเฮ็ดผิดเด้ท่านผู้ชม ปูสังขะเลขวินหนึ่งสองสามสี่ห้าโอกาสเลขเบิ่นมื้อนี้มีเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าเลขวินปูมาบ่ครบหกโต เลขเด่นสามสี่ห้า สำหรับแนวทางของปูนี่หลุดไปแล้วบ่รู้ว่างวดนี้สิกลับเข้ามาบ่เด้อค่ะเด้อถ้ากลับเข้ามาสามสี่ห้าต้องมาให้เห็นหรือกอดคอกันมาเด้อท่านผู้ชม ตัวนี้ท่านผู้ชมหนูหน่อย ว่าผิดเนาะสามสาม สามสี่สามห้า มันบ่แม่นท่านผู้ชมมันน่าจะเป็นสามหกนะเพราะว่ามันขึ้นสองแต้มมันบ่สามสามมันบ่สามสี่สามห้าสามหกบ่ท่านผู้ชมหรือว่าสามห้า ว่าหนูหน่อยสับสนนะท่านผู้ชมงง สามสามสามสี่สามห้า สามสี่สามห้าสามห้าถึกแล้วท่านผู้ชมสามหกบ่แม่นดอก สามห้าเดี๋ยวท่านผู้ชมหนูหน่อยเขียนสามห้าไว้ก่อนนะคะเด้อเดี๋ยวหนูหน่อยถามปูก่อนปูเคยบอกหนูหน่อยไว้ว่า มองนี่ถ้ามันหลุดจาก จากแต้ม สามสามนี่มันสิขึ้นไปสองแต้มสามสามสามสี่สามห้า แม่นบ่ท่านผู้ชมสามหกบ่ สามสามนะสามสี่สามห้าสามหก หนูหน่อยสับสน อ่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแนวทางของปูท่านผู้ชม มองนี่มันก็มีหาสามแล้ว สามห้าสามหกนี่แหละท่านผู้ชม ต่อมาท่านผู้ชม รวมเด่นห้าสูตร เอาหลักร้อยก่อนท่านผู้ชมจังเอารวมเด็กเด่นห้าสูตรเด่นหลักร้อยสองสามสี่หลักร้อยยังเด่นสองสามสี่ บ่มาหลักร้อยโนหน่อยคิดว่าหลักสิบหลักหน่วย อาจจะมาได้เด้อค่ะเด้อเด่นหลักร้อยสูตรนี่ เน้นหลักร้อยนะคะไปได้ทุกหลักเด้อท่านผู้ชม ส่วนมาก รุดหลักร้อย ไปหลักอื่นหนูหน่อยว่าระวังสองสามสี่เนี่ยแหละท่านผู้ชมต้องมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งโต สูตรนี่มันบ่น่าพลาดนะท่านผู้ชมงวดเบิ่งหันมันหลุดไปแล้วมันบ่เคยหลุดซ้ำดิท่านผู้ชมมันบ่เคยหลุดซ้ำพูดถึงเลขติดหลักสิบหลักหน่วยเด้อค่ะเด้อหนูน้อยบ่ได้ว่าแต่หลักร้อยท่านผู้ชมหนูน้อยว่ามันบ่หลุดซ้ำนะท่านผู้ชมสูตรนี้ตั้งแต่หนูน้อยวางมาไม่เคยหลุดซ้ำนะคะสิบหน่วยหนูน้อยว่าต้องมีให้เห็นแน่นอนสองสามสี่ท่านผู้ชมสิหลุดตัวใดสิบ่ออกสองสามสองสี่สามสี่นั่นบ่ท่านผู้ชมเลขมันมันต่ำเด้ท่านผู้ชมมื้อนี้ทางเลขลาวพัฒนามีแต่ต่ำๆเด้ท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมมาที่นี่มาเบิ่งร่วมเลขเด่นหาสูตรหนูน้อยเด่นสี่ห้าหกของปูมีสามสี่ห้าเลขชนกันสามกับสี่กับห้าแม่นบ่ท่านผู้ชมเลขชนกันสี่กับห้าระหว่างสี่กับห้านี่ล่ะท่านผู้ชมตัวไหนจะมาเลขติดสูตรนี้หนูน้อยคิดว่าต้องเดินต่อถ้าสามมาสามหนึ่งสามแปดสามห้าเป็นไปได้บ่ถ้าสี่มาสี่หนึ่งสี่แปดสี่ห้าเป็นไปได้บ่ถ้าหามาเลขติดกอดข้อกันมาแน่นอนนะท่านผู้ชมห้าหนึ่งห้าแปดแปดห้าเลขติดระหว่างหนึ่งกับห้านี่แหละท่านผู้ชมหนูน้อยว่าสองตัวนี่แหละตัวใดสิมาหรือมันสิมาหม่องนี่บ่หม่องเก่าบ่หนึ่งแปดห้าสูตรนี้เดินดีที่ท่านผู้ชมหนูน้อยคิดว่าบนหนาหลุดซ้ำหน้าท่านผู้ชมสามโอกาสหลุดมื้อนี้มีคือกันสามชนดับแล้วก็เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรนี้มันคืออยากจะหลุดย่ำใดมันก็หลุดเด้ท่านผู้ชมมันบ่ได้เดินต่อเนื่องยาวปานนั้นหนูน้อยก็เลยย่านท่านผู้ชมมันเด่นอยู่ท่านผู้ชมมันเด่นอยู่แต่ว่าย่านหลุดท่านผู้ชมสูตรสองตัวสองตัวสูตรสองท่านผู้ชมวันนี้ระวังกอดข้อกันมาเด้อค่ะเด้อกันไว้น้ำแน่ท่านผู้ชมสามสี่สี่สามติดดับแต่ชนเด่นสูตรนี้กอดคอกันมาได้นะคะสามกับสี่เลขไม่มาด้วยกันท่านผู้ชมงวดนี้ห้ากับศูนย์อย่าซื้อใส่กันแต่เป็นเลขเด่นนะคะเด่นมาได้ห้ากับศูนย์ท่านผู้ชมสถิติงวดใดได้หากับศูนย์หากับศูนย์ติดมาตลอดเด้ท่านผู้ชมบ่หากับศูนย์บ่ศูนย์กับหาถ้าหาบ่มากับศูนย์มันเป็นสองทันทีเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยไปเทียบเบิ่งคักแล้วท่านผู้ชมสูตรสองตัวสูตรสองท่านผู้ชมกับสูตรเลขไม่มาด้วยกันงวดนี้โอกาสจับวินใส่กันได้เลยเด้อค่ะเด้อถ้าเลขมาห้าสามห้าสี่สามศูนย์สี่ศูนย์ได้เด้อท่านผู้ชมหนูน้อยเห็นใต้คอมเมนต์ พอสั่งไฟเพิ่นดับสามเด้อท่านผู้ชม แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งเพิ่นมาคอมเมนต์หนึ่งกับสองเพิ่นก็ติดดับหลักใดบุท่านผู้ชม คือมีแต่เลขดับแท้บัดที่นี้เลขเกิดเฮาสิเอาตัวใดหนูน้อยยืนยันคือเก่าระหว่างสามสี่ห้าต้องมีให้เห็นท่านผู้ชม ต้องมีให้เห็นแน่นอน เพอเพอสามห้าสามสี่สี่ห้าอย่าถิ่มเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยยังห่วงเลขหนึ่งอยู่ที่ท่านผู้ชม มันเป็นจังไดบุท่านผู้ชมงวดนี้หนูน้อยยังห่วงเลขหนึ่งหนูน้อยว่าหนึ่งสิมาบ่ท่านผู้ชมว่าสิหลุดหนึ่งแต่ว่าหนูน้อยก็บ่รู้เด้อท่านผู้ชมหนูน้อยบ่ฟันให้พ่อแม่พี่น้องดอกว่าหนูน้อยสิหลุดตัวใดถ้ารอหลุดกับพ่อช่างไฟเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มเนาะค่ะเนาะเลขหลุดพ่อช่างไฟเลขจับคู่พ่อช่างไฟแอดมินหนูน้อยให้ทางกลุ่มเด้อค่ะเด้อแต่ว่าพ่อช่างไฟเพิ่นสิมาคอมเมนต์ให้ใต้คลิปอยู่ดอกท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องก็รอรอเอาน้ำพอใต้คลิปเด้อค่ะเด้อหรือว่าท่านใดบ่อยากรอเนาะค่ะเนาะหาบ่เห็นเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่ม ไลน์ แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เข้ากลุ่ม ไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้มื้อนี้หนูน้อยขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮงๆ ปังๆ ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อคลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ